เสร็จเรียบร้อยหนึ่งตัวนะครับ การ set up แล้วก็แก้คอ แก้ fret นะครับทำ action กีตาร์ใหม่ กีตาร์ตัวนี้ต้องขออนุญาตบอกก่อนนะครับว่า มีการพยายาม set up กันมาแล้วนะครับ มีการพยายาม set up ถอดคอถอด body พยายามทำกันมาแล้ว แต่มันไม่สามารถปรับแก้ในเรื่องจุดบกพร่องของกีตาร์ได้นะครับ ตอนนี้ทาง shop ทำการแก้ในเรื่องของคอ action งาน fret นะครับ งาน fret บริเวณท้ายคอนี้เกิดปัญหา ในอนาคต ถ้ากีตาร์ตัวนี้เกิดงานมีปัญหาเรื่องงาน fret อีกนะครับ ต้องทำการรื้อ fret ออกแล้วแก้ที่ตัว fretboard นะครับ ต้องทำการแก้แบบนั้นนะครับ แต่ตอนนี้ปัญหานั้นจบไปแล้วนะครับ ทาง shop ทำการแก้ไขเรื่อง fret ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ fret ทั้งคอทั้งช่วงเลยนะครับ action ครับ fret สิบสอง หนึ่ง อี นะครับ เป็น action ที่ได้ค่ามาตรฐานของโรงงานนะครับ Fender ให้ค่านี้ไว้นะครับ นี่ หก อี นะครับ เหมือนกันนี่ครับ action ดีๆนะ